ค่ะมื้อนี้เฮาสิมาพามาเสียบยอด บักซีดากันค่ะ อันนี้เป็นต้นตอที่เฮาชำไว้ เอ้ย ที่เฮาเพาะไว้ เพาะเม็ดไว้เด้อค่ะนี่ สิประมาณส่ำหลอดได้ละมั้ง น้อยกว่าหลอดหน่อยนึง หลอดดูดน้ำเฮา น้อยกว่าหน่อยนึงเด้อค่ะ แล้วก็เฮาก็ไปหากิ่งพันธุ์ดีมา อันนี้เป็นอโยธยา 3 อโยธยา 3 ฝรั่งแดงอโยธยา 3 นะคะนี่ บ่กล้าตัดมา มันมีอยู่สองยอด เพราะว่ามันบ่ทันได้แตก เพิ่งซื้อมาเด้อค่ะ แต่ว่าอยากจะลองเสียบเบิ่ง สิมาเอาใบเพิ่นออก ครั้งแรกของการเสียบยอดฝรั่ง มาลองเบิ่งนำกันค่ะว่าจะติดจะได้ผลบ่ อันนี้บ่แน่ใจว่าสิได้ เอากิ่งเดียวก็พอเนาะ อันนี้ กิ่งพันธุ์ดี เฮาสิเลือกมาใกล้เคียงกัน พอเฮาเสียบแล้ว เฮาก็สิใส่ถุงไว้เด้อค่ะ ใส่ถุงคลุมความชื้น ปัด แล้วก็มัดปากเพิ่นไว้ จนกว่าเพิ่นจะแตกยอดออก เฮาจั่งสิมาเปิด เดี๋ยวสิเลือกเอายอดก่อน นี่ ต้นนี้ ต้นนี้น่าจะสวยดี มาลองเสียบกันดูค่ะ อันนี้เฮาหดให้ซุ่มก่อนนะคะ เวลาเฮาใส่ในถุงแล้ว เฮาสิบ่ได้หดอีกเลย จนกว่าเพิ่นจะแตกยอด เอาสูงส่ำใดเนาะ เอาส่ำนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ถิ่มไป มันก็สิมีคัตเตอร์นะคะ แล้วก็เทปใส สำหรับกรีด มันสิไกลไปเนาะ ฝนก็ตกเด้อค่ะ น้ำไหลมา ผ่าตรงกลางเด้อค่ะ เดี๋ยวเราสิตัดตรงปลายปากแผลให้เพิ่นเรียบๆ ก่อน ผ่าลงไป เวลาผ่าก็ระวังมือนำเด้อค่ะเด้อ ค่อยๆ คัตเตอร์ต้องใส่คัตเตอร์คมแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ ประมาณบ่ถึงนิ้วเด้อค่ะ อันนี้เฮาก็สิปาดเป็นปากฉลาม ปากฉลามบ่เขาเอิ้น กรีดสองฝั่งเลยเด้อค่ะ ติดบ่ติดก็ลุ้นไปนำกันค่ะ ลองเบิ่ง เสียบลงไปแล้วก็ใส่แนวพันเฮา พันเลยค่ะ พันจากข้างล่างขึ้นข้างบนเด้อค่ะ ใบเฮาจะตัดออก เหลือน้อยเดียวเด้อค่ะ ลดการคายน้ำ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาใส่ถุงแล้วก็มัดปาก ตั้งทิ้งไว้จนกว่ามันจะออกแตกยอด เฮาจั่งสิมาคอยเปิดออกเด้อค่ะ อันนี้เป็นหงเป่าสือเด้อค่ะ ไส้แดงคือกัน แต่ว่าลูกเพิ่นจะสีขาว ลูกเพิ่นจะสีเขียว มาลองเสียบคือกัน เราจะใส่ถุงรวมกันไปเลยค่ะ หมดแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เสียบแล้วเด้อค่ะ เสียบแล้วแล้วเฮาก็สิเอาใส่ถุง คุมความชื้นแล้วก็เฮาก็สิมัดปาก ห้อยไว้แถวนี้ล่ะค่ะ ลองเบิ่ง ปกติเพิ่นต้องใส่ฉีดพวกน้ำยากันเชื้อรงเชื้อราเด้อค่ะ เพิ่นว่าจั่งสิรอด แต่อันนี้เฮาลองเบิ่ง เฮาเฮ็ดแบบธรรมดาเลย <laughs> บ่ได้ใส่อิหยังเลยค่ะ ยาอิหยังก็บ่ได้ใส่ เพิ่นจะรอดบ่ เฮาก็ต้องมาลุ้น มันก็ต้องมี อาจจะมีรอดบ้างเนาะ เดี๋ยวจั่งมาติดตามผลไปนำกันค่ะ บ่แน่ใจสิใส่ได้จักถุงนี่ เอาสี่กับสามแล้วกัน ประมาณนี้เด้อค่ะ วันนี้เฮาก็สิมัด มัดให้สนิทเลย ถิ่มไว้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ มาเบิ่งกันอีกเทื่อว่าใบบ่เหี่ยว เพิ่นก็อาจสิมีสิทธิ์รอด ติดตามผลไปนำกันค่ะ เดี๋ยวเราก็สิมาแขวนไว้นำหมู่นี้ละ ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เฮานำเด้อ ไร่แสนฮัก ไร่แสนฮัก เขมราฐบ้านเฮา ฮักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย